เงินล้านมันเยอะไหมพ่ออะไรเงี้ยเราจะมีโอกาสมีไหมพ่อ พ่อเสียแล้วค่ะ ก่อนสำเร็จนิดนึงมาตรวจเจอโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอาทิตย์หนึ่งก่อนเสียค่ะเขาคือเป้าหมายในชีวิตที่อยากให้เราเดินมาถึงวันเนี้ยแต่พอมันแบบมาถึงแล้วมันไม่มีกันแล้วมันก็มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากจริงๆสิ่งที่ ท้อคือแค่ว่ามันหันไปแล้วมันไม่เห็นใครมากกว่าเพราะเขาไม่อยู่ อยากให้เขาอยู่อยากให้แบบทุกคนที่เคยดูถูกเขาเห็นว่าลูกเขาทำได้แล้ว ทำได้แล้วนะไม่มีใครดูถูกเราได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ทำได้แล้วเนาะ
พ่อก็เป็นประมงเนี่ยแหละค่ะที่บ้านก็มันก็ไม่ได้มีฐานะเป็นหนี้เป็นสินมันถูกปิดกั้นด้วยพ่อค้าคนกลางเราต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เยอะมากเวลาน้ำมันแพงขึ้นส่งเขาเท่าไหร่ส่งได้แค่นั้นค่าลูกน้องค่าอะไรหลายๆอย่างอย่างวันไหนออกไปไม่ได้ของเลยเพราะของในทะเลมันไม่แน่นอนการแบกรับต้นทุนของเราซ่อมเรือซ่อมอวนก็เป็นหลักแสน ตั้งแต่เด็กก็ทำงานมาตลอดช่วงเรียนมหาลัยก็ต้องออกไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยในการเรียนหนังสือของตัวเองเป็นสาวออฟฟิศอยู่ในโรงงานทำ part รถยนต์ตอนนั้นเงินเดือน 20,000 โบนัสก็เป็นหลักแสน ตอนที่มาถึงรุ่นเราเรารู้สึกว่าการที่เราเอาไปขายพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมันเหมือนไม่ได้เป็นการสร้าง value ให้ตัวของที่มันมีอยู่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาหารที่บ้านเรามันอร่อยนะยังไม่มีคนรู้จักเริ่มจากเอาไปขายโรงงานที่เราไปทำ ลองไปขายที่โรงงานเขาก็เฮ้ยชอบมันสดมากเลยนะไม่เคยกินแบบนี้เลยเป็นจุดประกายที่ให้เรารู้ว่าเฮ้ยยังมีคนที่เขาต้องการอาหารที่สดจากชาวประมงจริงๆ รถมารับ6 โมงเช้าตี 4 ตี 5เราต้องตื่นมาแล้วมาเตรียมของเพื่อที่ไปขายโรงงานทำอย่างเงี้ยทุกวันก็เราก็เริ่มขายมาเรื่อยๆเริ่มสร้างเพจสร้าง Facebook สร้าง IG เราชอบถ่ายวิดีโอค่ะเราก็เริ่มจากการเนี่ยถ่ายตั้งแต่เขาเอาปูขึ้นมาเอาปูมานึ่งแกะปูเวลาเราไปแปรรูปไปทำหอยจ้อเนี่ยทำยังไงเหมือนเราเอาไปให้เขาดูเลยว่าก่อนที่เขาจะมาได้กินอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงมาบ้าง ตื่นขึ้นมาแบบตกใจโอ้โหคนทักข้อความเป็นพันเลยจากตอนแรกมีคนติดตามใน TikTok ประมาณหลัก10คนเป็นพันตอนนั้นน่ะเขาสนใจอ่ะคลิปก็เริ่มติดเป็นล้านวิวแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยให้ลูกค้าดูเขาก็เข้ามาเรื่อยๆสำคัญมากผู้บริโภคเขาก็อยากรู้ว่าเราคือใครและของที่เขากินคืออะไรมาจากไหน การที่มีผู้ติดตามเพียงแค่แบบหลักพันกว่าคนได้ประมาณหลักแสนเก็บเงินไปลงทุนเปิดหน้าร้านที่บางแสนเราก็ต้องสื่อสารให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยเรามีหน้าร้านแล้วนะลูกค้าเขาก็ค่อยๆมาซื้อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่รอคิวยิ่งช่วงเทศกาลนี่แบบปิดรับเร็วมากเชียงใหม่ค่ะขี่รถเพื่อมากินหอยจ๊อปูไม่อยากรอคิวออนไลน์ก็มาหน้าร้านเลย เสียงรอบข้างจะลาออกทำไมโบนัสก็ดีเงินเดือนก็ดีสวัสดิการก็มีแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตเราอะเราอย่าเอาความคาดหวังของคนอื่นมาแบกรับไว้เมื่องั้นเราจะไม่มีทางไปถึงจุดหมายที่เราสร้างไว้แน่นอนมันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่ไม่เสียถ้าเราไม่ยอมเสียก่อนเราก็ไม่ได้เมื่อไหร่ที่เราตัดคำพูดของคนออกได้เมื่อไหร่ชีวิตเราไปได้ไกลแน่นอน เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถมากกว่านั้นในอายุเท่านี้เรายังไปได้อีกไกลใช้เวลาช่วงนี้แหละที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาไม่เริ่มตอนนี้เราจะเริ่มตอนไหนอย่าอ้างว่ามันไม่มีเวลาแค่ต้องแบ่งมันให้เป็นถ้าเราทำได้เขาก็จะว่าเราไม่ได้เรามีแค่หน้าที่ทำไม่ได้มีหน้าที่ฟังถ้าเราฟังแต่คำพูดเขางานของเราก็จะไม่ได้ออกมาได้ดี กัดไปแล้วเจอกันเชียงจริงๆเป็นเนื้อปูจริงๆกลายเป็นหอยจ๊อปูไส้ทะลักของร้านเราเป็นพันเส้นได้เลยใช่เดือนล่าสุดก็ประมาณ4 ล้าน คนที่ทำปูอยู่แถวนี้เขาก็จะเอาเนื้อปูมาส่งเราพอขึ้นมาเขาจะแกะแล้วก็เอามาให้เราเลยแค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วค่ะว่าเนื้อมันสดแต่ยังไม่ชัวร์เราต้องหยิบมากินเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเนื้อหวานจุ๊บมันจะยังอยู่แล้วกันเชียงมันจะคมมากแล้วเวลานึ่งมากลิ่นมันจะหอมตีขึ้นมาเลยมันจะไม่เหมือนปูที่แช่ฟรีซ พ่อเสียแล้วค่ะก่อนสำเร็จนิดนึงมาตรวจเจอโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอาทิตย์หนึ่งก่อนเสียค่ะตอนนั้นเรายังทำงานประจำเนาะแล้วก็ขนของไปขายที่โรงงานเอายังไม่ได้แบบประสบความสำเร็จขนาดนี้เขาคือเป้าหมายในชีวิตที่อยากให้เราเดินมาถึงวันเนี้ยแต่พอมันแบบมาถึงแล้วมันไม่มีกันแล้วมันก็แรกๆก็คิดว่าแบบทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยมัน เหนื่อยมากมันเหนื่อยมากจริงๆแต่ว่าแบบสิ่งที่ท้อคือแค่ว่ามันหันไปแล้วมันไม่เห็นใครมากกว่าเพราะเขาไม่อยู่ อยากให้เขาอยู่อยากให้แบบทุกคนที่เคยดูถูกเขาเห็นว่าลูกเขาทำได้แล้ว ทำได้แล้วนะไม่มีใครดูถูกเราได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ทำได้แล้วเนาะ
เคยพูดกับเขาคำหนึ่งว่าเงินล้านมันเยอะไหมพ่ออะไรเงี้ย เราจะมีโอกาสมีไหมพ่ออะไรเงี้ยพอได้ภาพเก่าๆมันก็ย้อนมาไม่ได้หวังอะไรมากเลยแค่อยากให้เขาเห็นว่า เปิ้ลทำได้แล้ว เปิ้ลดูแลตัวเองได้แล้วจริงๆ เปิ้ลนะคะอายุ 27 เจ้าของธุรกิจชื่อร้านกับข้าวกับปูคนรู้จักในนามจ๊อปูไส้ทะลักตัวปูจ๋าที่ทุกคนเห็นอยู่ชุดละ100 บาทตัวไส้ทะลักมินิอันนั้นเส้นละ160 บาทเป็นเนื้อปูปูก้อนตัวที่พรีเมียมที่สุดก็จะเส้นละ240 บาทเป็นลูกใหญ่ส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะใครไม่มีโอกาสได้มาก็สั่งได้เลยหรือใครที่มาเที่ยวบางแสนนะคะก็สามารถแวะมาเที่ยวได้ตรงโรงเรียนประตูสาธิตค่ะแล้วก็ตรงตลาดหาดวอน ก่อนหน้านี้ก็ออกรายการมาหลายรายการมากรอบแรกที่พี่ติดต่อหนูเข้ามาแบบตอนนั้นร้องไห้แล้วก็แบบดีใจมากว่ารายการอายุน้อยร้อยล้านหนูดูตั้งแต่ตอนที่หนูยังอยู่มหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเก่งจังทำไมเขาประสบความสำเร็จพอเรามาอยู่จุดนี้เรารู้แล้วอ๋อเขาพยายามนี่เองเปิ้ลก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมากับรายการอายุน้อยร้อยล้านเหมือนกันกล้าพูดตรงๆเลยเป็นรายการในฝันอยากออกมาพูดให้ทุกคนรู้ว่า อันนี้แบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะได้มานั่งแล้วเขาก็มาสัมภาษณ์เรา อยากให้ทุกคนลองลงมือทำแล้วก็อดทนความพยายามหรือความสำเร็จเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาวันไหนแต่ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จแต่ถ้าเราทำมันต้องมีสักวันที่มันสำเร็จลองมองจากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนจริงๆสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่เราเคยมองข้ามว่ามันไม่มีคุณค่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนอื่นแค่เราต้องหยิบสิ่งนั้นมาสร้างมูลค่าให้เป็นสิ่งที่ธรรมดามันก็จะพิเศษขึ้นมาได้เลยอย่าหาข้ออ้างให้ความสำเร็จไม่งั้นมันก็ไม่มีทางมาถึงเราแน่นอน